ลูกค้า แขนสั้น
ขออนุญาต
มาแป๊บเดียวหมด แขนสั้นขายดี
ดูชั้นผ้าลูกค้า ดูความสีสันของเขา
เสื้อยืดแขนสั้นถ้าเป็นงานญี่ปุ่นอะขายดีมากเลยลูกค้าขายดีกว่าอเมริกา อันนี้
207 เชื่อว่าลูกค้าเราหลายๆเจ้าจะคุ้นหูคุ้นตาอยู่แล้วกับรหัสนี้เนาะ
เหมือนเดิมนะลูกค้าลูกรีวิวตามที่โชว์ได้ทุกตัวตามที่โชว์หน้ากล้องเลย90 กิโลลูกนี้ส่งให้ฟรี
ส่งฟรีด้วย
เดี๋ยวโชว์งานก่อนเดี๋ยวปล่อยรหัสนะลูกค้าดูงานไปก่อน
แล้วดูเปิดมาตัวแรกอุ้ย
อุ๊ยอะไรอะ
สวยมาก
ตัวอะไร
แบรนด์อะไรไม่รู้จำไม่ได้
ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าชอบเพราะว่ามันจะมีพวก Uniqlo แล้วก็
นี
ดิสน่ีย์
Toy Story มาแล้วมาป้ายแบบนี้เลย มาเป็นป้ายแบบนี้เลย
นี่ก็ Uniqlo
นี่ก็ Uniqlo แล้วดูเนื้อผ้าดีมากลูกค้างานดูสะอาดมากนะ ตัวนี้สีดำในกล้องดู fade หรือเปล่าแต่ว่ามองด้วยตาเปล่าคือสีสดมาก
นี่ก็ Uniqlo
Uniqlo อีกแล้ว นี่ เดี๋ยวรอให้พี่หลังบ้านปักหมุดแป๊บนึงนะ
Uniqlo GU จะเยอะนะลูกค้า
ถ้าลุ้นงานแบรนด์งานลิขสิทธิ์แบบลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าเป็นงานญี่ปุ่นเนาะ เชื่อว่าลูกค้าเราหลายๆเจ้าก็รองานป้ายโค้ดกันมาเยอะเลย วันนี้เราก็เอากลับมาแล้ว มีเปิดจองเป็นที่เรียบร้อยเมื่อ 11 โมง บอกเลยว่าออเดอร์เข้ามาหลังบ้านฉ่ำมากลูกค้า
บางรายการยังมีนะลูกค้ายังมีอยู่ลูกค้าอยากได้รายการไหนเดี๋ยวดู list รายการแล้วถามหลังบ้านได้
อันนี้อะไรนี่รักม้า ถือหน่อย เนี่ยลูกค้างานสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วดูสกรีนเขา
อุ้ย เนี่ยอันนี้สีพื้นแต่ก็เป็น Uniqlo นะ
งานสีพื้นแต่ละตัวก็คือแบบ Uniqlo นั่นเองแล้วดูงานสะอาดมากนะลูกค้านะ
ลูกค้าถ้าใคร
นี่อย่างตัวนี้ก็ Uniqlo
ไม่เน้นแบบฉูดฉาดแต่ว่าชอบแบรนด์ เอาญี่ปุ่นไปแต่ถ้าแบบเน้นสกรีนไม่ต้องมีแบรนด์ก็ไปยืดสีจีน
ใช่
จีนจะ คือแบรนด์ก๊อปอะลูกค้าแต่ว่าสีสันสดแล้วก็ลายเยอะ ญี่ปุ่นก็คือสไตล์ Uniqlo อะลูกค้า GU อะไรอย่างเงี้ย มินิมอลแบบ ไม่ฉูดฉาดมาก
ใช่ครับถึงจะสีพื้นๆบางตัวก็เป็นงานแบรนด์งานป้ายลูกค้า อันนี้อะไรแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนพูม่าออก
ผ้ากีฬามีผสมหนูตีให้สักประมาณ
เลยครอกมาอีกแล้ว
15% ลูกค้าที่ไม่ใช่ผ้ายืดมีผ้ากีฬาติดไปเนี่ยประมาณ 10-15% ต่อลูก
อะไร
อุ้ยมิกกี้เมาส์ตัวนี้สวยมาก
แล้วดูตัวนี้ แล้วงานสะอาดมากนะลูกค้านะ
เดี๋ยวจะคัดหัวขึ้นราวให้ดูนะลูกค้านี่ Uniqlo
เดี๋ยวรอดูได้เลย
นี่ก็ Uniqlo
ปรับหมุดมาใหม่หรือยังเอ่ย
ปักแล้วจ้ะ
นี่ตัวนี้ Uniqlo เห็นไหมลูกค้าเห็นสีพื้นๆแบบเนี้ย จริงๆงานเขาดูสะอาดมากนะมองด้วยตาเปล่าคืองานสะอาดมากเลย
อุ้ย
แล้วดูป้ายเขา
อาดิดาสตัวนี้สวยจัด
บัส แล้วก็ตัวนี้อาดิดาส
ลูกค้า F รีวิวเรียบร้อยค่ะ
อ้าวบอกรหัสแล้วเหรอ
เรียบร้อย
ใช่แล้ว
พี่เน็กรออยู่ตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยถามหาตั้งแต่ต้นไลฟ์เลย
โอเค ลูกค้า ลูกใหม่ยังมีไหมจ๊ะ
มีค่ะ
ลูกค้าอยากได้ลูกใหม่ F ลูกใหม่ได้นะลูกใหม่ยังมีพร้อมส่งเพิ่งเข้าวันนี้
ต่อเต่า21ค่ะ
ลูกใหม่ต่อเต่า21ใช่ไหมจ๊ะ
เหลือกี่ลูกคะ
เหลือ8ลูกค่ะ
8ลูกแล้วลูกค้า
เอาล่ะ2ลูกสุดท้ายลูกค้าต่อเต่า21พิมพ์เข้ามาได้เลย บอกเลยว่างานสวยไม่ผิดหวังแน่นอน
งานเสื้อยืดนี่จะขายแบบเป็นรายวันเลยนะมีวันละลูก2ลูกแต่ลูกค้าออเดอร์ทุกวัน งานยืดงานเกงคอตตอนอะไรอย่างเงี้ย
อิงงี้มา พี่เจเจต่อเต่า21ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยลูกค้าแบรนด์ก็ออกฉ่ำเหมือนกันนะอาดิดาสมาอีกแล้ว อาดิดาสมาอีกแล้วอู้แล้วมีเป็นงานแพ็คแบบนี้ด้วย
นี่ก็ Uniqlo
อันนี้อะไรเป็นแบรนด์ด้วยเป็นงานป้ายห้อย อันนี้อะไรเอ่ยมิกกี้แอนด์มินนี่ วันนี้ส่งลาล่ามูฟ
Uniqlo จ้ะ
ทันไหม
ทันไหมอ๋อ ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย
จะ4 โมงค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ลูกค้า
ได้อยู่พี่ ตอนนี้คิวลาล่ามูฟก็น่าจะน้อยอยู่เนาะ
ส่งได้ค่ะ น่าจะเคลียร์หมดแล้วล่ะ
อิงงี้ครับ เนี่ยลูกค้างานสีสันเขาออกเยอะนะเอาจริงๆอะ ยิ่งงานแบรนด์งานลิขสิทธิ์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย มีให้ลุ้นให้ทำราคาอัพราคากันแน่นอน ลูกใหม่ต่อเต่า21นะจ๊ะลูกค้านะตอนนี้รีวิวขายแล้ว
ซาร่าจ้ะตัวนั้น
มาแล้วนี่ซาร่า ตัวนี้สวยมากนะ ให้ดูป้ายเลย ตัวนี้ Uniqlo
ลูกค้าเหลือแต่ลูกใหม่นะใครอยากได้ลูกใหม่
นี้เป็นแบบเปิดไหล่
F มาได้เลย
สัญญาณ ต่อเต่า21พี่ รวมยอดให้พี่หน่อยได้จ้ะพี่ ดิสนีย์ครับ พี่จะส่งลาล่ามูฟเนาะเดี๋ยวพี่แจ้งในแชทได้เลย
พี่ฝากพิมพ์แจ้งในแชทหน่อยจ้ะ น้องแอดมินหลังบ้านรอต่อ
ลาล่ามูฟพี่จะโอนเงิน อ๋อพี่เรียว พี่เรียวพี่เรียวเดี๋ยวพี่แจ้งในแชทได้เลยนะพี่นะ มีอะไรชี้ด้วยเหรอ
สัญญาณมาแล้วใช่ปะ
สัญญาณมาปกติแล้วครับ สวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ <coughs> โอ้โห รายการนี้มีเปิดอยู่ตอนนี้เป็นรายการ Ghost 207 นะจ๊ะลูกค้านะใครรองานนี้อยู่ไหมเอ่ย ใครเพิ่งเข้ามาแล้วมาเห็นรหัส Ghost 207 ตอนนี้รีวิวขายแล้วแต่มีว่างเป็นลูกใหม่นะตอนนี้ลูกใหม่มีทั้งหมดเท่าไหร่นะ
8เหลือ
ตอนนี้เหลือหก
กี่ลูก เหลือ 6จ้ะ
เหลือ6 แล้ว ว่าง6กระสอบสุดท้ายเลยใครอยากรับพิมพ์ต่อเต่า21เข้ามานะจ๊ะ
ยืดแขนสั้นญี่ปุ่นนะลูกค้า
ลายเสื้อยืดแขนสั้นญี่ปุ่น
Uniqlo จ้ะตัวนั้น Uniqlo มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ลูกเพื่อนนี่มาอีกแล้ว Uniqlo มาเยอะมากลูกค้า เสื้อยืดแขนสั้นแขนยาวราคาน้อยแต่แบรนด์ฉ่ำขอบคุณมากครับพี่เนก
ราคาน้อย ใช่ลูกค้างานเสื้อยืดหนูขายถูกมากเลย
ใช่
ยิ่งแขนยาวของเขามีเยอะอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ขอตัดเขามาแบบว่า
Uniqlo
ถ้าใส่มาเยอะก็ขอราคาถูกหน่อยให้ลูกค้าไปต่อได้ไว 1,900เองลูกค้า90 โลที่หนูปล่อยนะ แขนยาว
อย่างตัวนี้ก็งานสวยนะลูกค้านะ จำนวนตัวก็ตีให้ประมาณ400บวกลบเลยกับราคาแค่ 3,900 ลูกค้า
400อัพนะลูกค้าเพราะว่าแขนสั้นชายก็ได้ประมาณ380 400แล้วของผู้หญิงก็จะได้มากกว่าหน่อย
ใช่ กับราคา 3,900 แล้วก็เรื่องแบรนด์เรื่องลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยลูกค้าโอ้เน็ตไปอีกแล้ว กลับมาหรือยังกลับมาหรือยังเสียงชัดไหมภาพชัดไหมเอ่ย
ปกติปกติ
เน็ตเป็นแค่จอนี้
ปกติเนาะ
ปกติปกติ
Uniqlo ออกฉ่ำลูกค้า
มี Zara Uniqlo แล้วก็พวกการ์ตูนดิสนีย์
ใช่งานการ์ตูนงานอะไรนี้ออกเยอะมาก
ที่จะเจอ
เดี๋ยวคัดงานหัวใส่ราวให้ดูนะลูกค้านะ เดี๋ยวใส่ราวให้ดู ต่อเต่า21มาแล้วครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่เท่ากับตอนนี้ว่างอีก 5ลูกเนาะ
อันนี้ Uniqlo มิกกี้เมาส์
นี่ Uniqlo มิกกี้เมาส์แล้วตัวนี้สวยมากงานดูสะอาดมากลูกค้าให้ดูแบรนด์ใกล้ๆ
เหลืออีกแค่5ลูกนะลูกค้า
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อะไรอ่ะ
พี่อ่ะหมีถูกใช่ งานสวยมากลูกค้า
ลูกค้าถามว่ากี่กิโลคะ
90 โลค่ะลูกค้างานญี่ปุ่น 90 โลค่ะ
ใช่ครับ เป็นงานญี่ปุ่น
ของโค้ชจะทำมา 90 โล เขาฉลาดนะเขาทำ90เขาไม่ทำ100แต่ราคาเขาก็ถูกกว่าเพื่อนแหละ ตามน้ำหนักเขาเนาะ
ใช่นี่ Uniqlo มาอีกแล้ว ตอนนี้กระสอบใหม่ว่าง5กระสอบสุดท้ายเนาะ
เหลือ5ลูกสุดท้ายค่ะลูกค้าอุ้ยชินจังเหรอเอ้ยไม่ใช่ เออใช่ใช่ป่าวะใช่เออ
ชินจัง
แก่แล้วลืม
ชินโดสุเกะ ต่อเต่า21นะจ๊ะพี่สำหรับกระสอบใหม่
อุ้ยหัวเต็มราวแล้วอะ
บอกเลยว่า กับคุณภาพงานด้านในนะไม่ว่าจะเป็นงาน ผ้าสดงานสะอาดงานแบรนด์งานลิขสิทธิ์ลูกค้ากับราคาเพียง 3,900 เท่านั้นเขาเป็นงาน90 โลนะ อย่างที่บอกไปเลยจำนวนตัว400 บวกแน่นอน
3,900เองเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
เกรดสู้กับพวก 4,500 4,900 ได้เลยนะ
ราคาดีมากลูกค้า ไปโกดกลับมาแล้ว comeback มาแบบฉ่ำๆ
เฮ้ยมีข้างเดียวเหรอ
อู้แล้วดูดิสนีย์ตัวนี้ สวยมาก แล้วเนื้อผ้าดูใหม่มากลูกค้าให้ดูป้ายเลย
เดี๋ยว
ไปรับเองที่โกดังได้ไหมครับ
ได้ค่ะพี่หนูเปิดถึง 5:30
ใช่ครับพี่มากี่โมงครับ
พี่มารับวันนี้เลยไหม
พี่เรียว สวดมนต์ก่อนขึ้นรถให้พี่เรียวด้วยนะ
เดี๋ยว หาลูกสวยๆให้
พี่เรียวให้สวดมนต์อีกแล้ว
สวดมนต์สามรอบ
ใครมือหมาน
<laughs>
บังรู
นี่ตัวนี้โปโล ยืดญี่ปุ่นราคานี้คือถูกสุดแล้วนะคะและออกแบรนด์ขนาดนี้ขอบคุณมากครับพี่
อะไร
ผม
ขอบคุณมากค่ะพี่เน็ก
พี่เนกอยู่ด้วยตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยถามหางานเสื้อยืดแขนสั้นญี่ปุ่น
ใช่เพราะว่างาน
เมื่อเช้าเขาก็ยืดงานเสื้ออะไรนะเขา F งานเสื้อยืดแขนยาวไปใช่ไหมเมื่อเช้า เขายืดงาน
ลูกค้างานญี่ปุ่นอ่ะส่วนใหญ่ราคามันจะอยู่ประมาณ45 49 FJ นี่ปาไปเท่าไหร่เกือบ69ได้ปะ65 59ประมาณนั้นอ่ะ
69 59นี่ดูโก้
อันนี้ 39 ราคาดีมาก อ่ะเดี๋ยวโชว์บนราวเลยโชว์งานที่ขึ้นหัวได้
ไปวันนี้เลยครับเมื่อวันก่อนเพิ่งไปมาได้ครับพี่
ได้ค่ะได้ลูกค้า
เดี๋ยวขออนุญาตโชว์งานในราวให้ดูกัน นี่คัดใส่ราวให้เลย เนี่ยตัวนี้สวยมากนะตัวนี้ชอบตัวนี้มากเลยอะ
ลูกค้าอยากดูงานอะไรอีกอยากดูอะไรอีก
Toy Story ตัวนี้
วันนี้หนูจะ รันโกดญี่ปุ่นให้นะลูกค้า
เอฟเรลโอเนลพี่ไปอาบน้ำรอลาล่ามูฟส่งก่อนนะขอบคุณค่ะน้องแอฟฝากความคิดเห็นถึงบอสด้วยนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่เรียว
ขอบคุณมากค่ะพี่เลียวค่ะ เดี๋ยวหนูไปเลือกลูกให้เดี๋ยวไปเลือกเอง เดี๋ยวเปิดมา ต้องปังนะเขาเลือกให้อ่ะ
ต้องปัง เนี่ย สวยมาก ฝากด้วยนะลูกค้านะอูตัวนี้สวย
เอาอะไรต่อดี ลูกค้าอยากดูอะไร เด็กผู้หญิงผู้ชายเอาแบบไหน
อยากดูงานไหนจ้าลูกค้า
แจ้งเบิกอะไรไปบ้างวะเนี่ยลืมหมดละ
นี่งานสวยมากเลยเป็นแก๊ปด้วย อ๋อ ตอนนี้ว่างลูกใหม่เนาะ
ลูกใหม่เหลือแค่5 ลูกแล้วนะลูกค้า
5 กระสอบสุดท้าย
ตอนนี้ได้มาประมาณเกือบ20เหลือแค่5แล้วเปิดจองไปด้วยเมื่อเช้า
ย้ำบ่อยมากลูกค้า ย้ำบ่อยมากเพราะอะไรราคาดี ราคาดีคุณภาพงานข้างในดีลูกค้า ใครขายงานเสื้อยืดอยู่แล้วเสื้อยืด
ตัวยืด
เสื้อยืด เสื้อยืดอยู่แล้วอ่ะอยากให้โดน อยากให้โดนบอกเลย รับหน่อย
210ให้หน่อยดิมายัง210
210มาหรือยังจ๊ะ
เสื้อกีฬาหน่อย เสื้อกีฬาญี่ปุ่นลูกค้าป้ายโค้ดโหราคาดีมากเดี๋ยวมาดูว่าแบรนด์อ่ะจะฉ่ำไหม จะสู้พวกกระสอบหลักหมื่นอัพได้ไหม
เดี๋ยวมารอดูกัน
210เราราคาเท่าไหร่นะ
8,500
8,500 ลูกค้ามันเป็นป้ายโค้ดมันเป็นงานญี่ปุ่นที่ราคามาดีมากเลยถึงน้องจะทำ90 โลไม่เต็มร้อยนะแต่ถามว่าเทียบกับราคา
พี่ธิดารัตน์ต่อเต่า21มาแล้วครับ
เหลือ4ลูกค่ะลูกค้าเสื้อยืดแขน